ถ้าคุณกินยาเบาหวานหรือยาความดันเป็นประจำ แล้วชอบดื่มน้ำสมุนไพร หรือใช้สมุนไพรที่เขาว่าดีต่อสุขภาพ คุณควรฟังสิ่งนี้ก่อน เพราะสิ่งที่คุณกินอยู่อาจกำลังตีกันในร่างกาย และทำให้ยาที่คุณกิน กลับกลายเป็นตัวกระตุ้นความเสี่ยง และส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณ คนที่ใส่ใจสุขภาพแบบคุณ มักไม่มองข้ามเรื่องเล็กน้อย แต่สมุนไพรบางชนิดมีฤทธิ์แฝงที่อาจลดหรือขัดขวางการทำงานของยา โดยเฉพาะเมื่อกินเป็นประจำ โดยไม่รู้ว่ามีปฏิกิริยาอะไรอยู่เบื้องหลัง ในคลิปนี้คุณจะได้รู้ว่าสมุนไพรตัวไหนควรหลีกเลี่ยงทันที ถ้ากินยาอยู่ และจะเห็นชัดว่าอะไรเสี่ยง อะไรอันตราย ไปจนถึงระดับที่ห้ามกินคู่กันเด็ดขาด ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงจากงานวิจัยล่าสุด และสถาบันทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ เพื่อให้คุณเข้าใจเรื่องนี้แบบมีหลักฐาน ไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือคำบอกต่อ เพราะคนที่รอบคอบและดูแลตัวเองจริง มักจะไม่ปล่อยให้ช่องโหว่แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง สมุนไพรอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน หลายคนมองว่าเป็นของจากธรรมชาติจึงปลอดภัย เมื่อมีอาการเล็กน้อยหรืออยากเสริมสุขภาพ ก็เลือกพึ่งสมุนไพรหรือน้ำสมุนไพรจากตลาด หรือจากคนรู้จักที่ส่งต่อกันมา โดยไม่ได้ตรวจสอบผลกระทบต่อยาแผนปัจจุบันที่ใช้อยู่ประจำ แต่ในมุมของเภสัชวิทยา ธรรมชาติไม่ได้แปลว่าไม่มีฤทธิ์ และฤทธิ์ของสมุนไพรจำนวนมาก สามารถแทรกแซงการทำงานของตัวยาได้จริง ทั้งในด้านการดูดซึมและการกระจายตัวยา หรือการเร่งให้ร่างกายกำจัดยาเร็วกว่าปกติ จึงมีความเป็นไปได้ที่ยาเบาหวานหรือยาความดันจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร หรือมีผลข้างเคียงโดยไม่รู้ตัวหนึ่งในตัวอย่างที่ได้รับความสนใจในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา คือเมล็ดเจีย ที่มีผู้บริโภคนำมาใช้เป็นประจำในรูปแบบน้ำสมุนไพร น้ำสมูทตี้ หรือโรยในอาหารสุขภาพ ข้อมูลจากการศึกษาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ พบว่าเมล็ดเจียมีส่วนช่วยลดความดัน และระดับน้ำตาลในเลือดได้ในบางกลุ่ม แต่หากรับประทานร่วมกับยาควบคุมเบาหวาน หรือยาความดัน อาจทำให้ค่าทางชีวเคมีต่ำกว่าปกติ เกิดอาการวิงเวียน หน้ามืด มือสั่น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีการปรับยาไม่เหมาะสม สิ่งสำคัญคือ ผลเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะเกิดจากพฤติกรรมทั่วไป เช่น ดื่มน้ำสมุนไพรจากตลาดที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิด โดยไม่รู้เลยว่าใส่อะไรเข้าไปบ้าง หรือใช้น้ำสมุนไพรสูตรหมักเอง ที่ไม่มีข้อมูลปริมาณ หรือฤทธิ์ทางเภสัชอย่างเป็นระบบ หลายคนที่เข้าใจกลไกของยา มักจะไม่ละเลยเรื่องแบบนี้ คุณเองก็เช่นกัน การที่คุณดูคลิปนี้อยู่ คือสัญญาณว่าคุณไม่เลือกเดินแบบเดิมโดยไม่ตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่เมล็ดเจียเท่านั้น สมุนไพรอย่างกระเทียม ขมิ้น และขิง ก็มีฤทธิ์ต้านอักเสบที่ได้รับยืนยันจากหลายงานวิจัย แต่ฤทธิ์เดียวกันนี้สามารถเร่งการขับยาบางชนิดออกจากตับได้เร็วขึ้น ซึ่งอาจทำให้ยาลดน้ำตาล หรือยาละลายลิ่มเลือดมีผลน้อยกว่าที่ควร หรือในทางตรงข้าม อาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกมากขึ้น หากร่างกายรับฤทธิ์ทั้งสมุนไพรและยายาวนานเกินไป นี่คือเหตุผลว่าวงการแพทย์จึงไม่แนะนำให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ใช้สมุนไพรโดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพราะถึงแม้หลายชนิดมีคุณประโยชน์ แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกายร่วมกับยา ก็กลายเป็นอีกระบบที่ต้องควบคุม ในกลุ่มน้ำสมุนไพรที่วานขายทั่วไป เช่น น้ำมะระขี้นก ว่านหางจระเข้ หรือน้ำต้มสมุนไพรรวม ก็ต้องระวังเช่นกัน เพราะบางชนิดอาจมีฤทธิ์ลดน้ำตาลหรือขับน้ำ ซึ่งส่งผลต่อระดับน้ำตาลและความดันในผู้ที่ใช้ยาอย่างต่อเนื่อง หากคุณกินยาอยู่ และเคยมีอาการคล้ายน้ำตาลตก หรือหน้ามืดวูบขณะลุก นั่นแสดงว่าคุณอาจกำลังได้รับผลข้างเคียงจากการผสมฤทธิ์ระหว่างยาและสมุนไพรโดยไม่รู้ตัว ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ได้ชี้ให้คุณกลัวหรือเลิกกินสมุนไพรไปเลย แต่ชี้ว่าคุณควรรู้และเลือกใช้โดยมีข้อมูลรองรับ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ละเลยรายละเอียดเล็กน้อยในเรื่องสำคัญ และนั่นคือทักษะสำคัญที่สุดในการดูแลตัวเองอย่างยั่งยืนในระยะยาว ก่อนที่เราจะไปต่อในช่วงถัดไป ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แสดงว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยในการดูแลตัวเอง และไม่เชื่อทุกอย่างจากฉลากง่ายๆ ถ้าคุณคิดว่าข้อมูลนี้ควรถึงมือคนอื่นบ้าง ฝากกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ไว้ว่า คุณเคยกินสมุนไพรคู่กับยาอะไรอยู่ จะได้เป็นประสบการณ์ร่วมของคนที่ดูแลสุขภาพแบบคุณ หลายคนเชื่อว่าสมุนไพรหรือเครื่องเทศอย่างดีที่ใช้กันในชีวิตประจำวัน เช่น ขมิ้น ขิง เพราะใช้ในอาหารมานาน แต่ความจริงคือฤทธิ์ทางชีวภาพของพืชเหล่านี้ สามารถแทรกแซงการออกฤทธิ์ของยาได้ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานในรูปแบบที่เข้มข้นกว่าปกติ เช่น แคปซูล ผงสกัด หรือชาสมุนไพร ตัวอย่างที่พบได้คือ อบเชย โดยเฉพาะอบเชยชนิดแคสเซีย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีราคาถูก และพบในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายชนิด อบเชยชนิดนี้มีสารชื่อคูมารินอยู่ในระดับสูง ซึ่งสามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเลือดออกได้ หากใช้ร่วมกับยาละลายลิ่มเลือด หรือยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด มีรายงานว่าผู้สูงอายุที่กินอาหารเสริมอบเชยติดต่อกันเกิน สอง สัปดาห์ โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์ อาจประสบภาวะน้ำตาลต่ำกว่าปกติ หรือความดันตกกระทันหัน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ระหว่างการปรับขนาดยาเบาหวาน หรือยาความดัน ขมิ้นก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ถูกมองว่าปลอดภัยเสมอ เพราะมีสารต้านอักเสบอย่างเคอร์คูมิน ซึ่งมีคุณสมบัติลดการอักเสบ และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่หากใช้ร่วมกับยาเบาหวาน อาจเสริมฤทธิ์กันเกินไป จนระดับน้ำตาลลดต่ำเกินควร และหากใช้กับยาต้านเกล็ดเลือด ก็อาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกได้ ในทำนองเดียวกัน ขิงในรูปแบบน้ำสกัดเข้มข้น หรืออาหารเสริมก็อาจส่งผลคล้ายกัน โดยเฉพาะถ้าใช้ควบคู่กับยาแอสไพริน หรือยาละลายลิ่มเลือดชนิดอื่น ซึ่งอาจทำให้เกิดจ้ำเลือด หรือเลือดออกง่ายกว่าปกติ คนที่เข้าใจกลไกยาแบบคุณ มักไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ กลายเป็นจุดเสี่ยงที่คุมไม่ได้ เพราะคุณรู้ดีว่าร่างกายไม่ใช่ระบบที่ทดลองได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่รู้ผลข้างเคียง ถัดจากเครื่องเทศในครัว เรามาดูที่กลุ่มชาสมุนไพร ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มผู้สูงอายุที่อยากลดน้ำตาล หรือลดอักเสบอย่างเป็นธรรมชาติ เช่น ชาว่านหางจระเข้และชาคาโมไมล์ แม้เครื่องดื่มเหล่านี้จะถูกมองว่าดื่มแทนน้ำเปล่าได้ แต่ความจริงคือ สมุนไพรเหล่านี้มีฤทธิ์เปลี่ยนระดับน้ำตาล ความดัน หรือระบบเลือดได้ หากใช้ร่วมกับยาประจำ เช่น ว่านหางจระเข้อาจเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด ชาคาโมไมล์มีรายงานว่าทำปฏิกิริยากับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ที่น่าเป็นห่วงคือ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มักไม่มีการระบุปริมาณสารออกฤทธิ์ และผู้บริโภคหลายคนก็ดื่มต่อเนื่องทุกวัน โดยไม่มีใครเตือนว่ามันอาจส่งผลต่อยาที่กำลังกินอยู่ ถ้าคุณเคยหลีกเลี่ยงชาที่ไม่มีฉลากชัดเจน หรือเคยตั้งคำถามกับสูตรน้ำสมุนไพรที่แจกกันฟรีในอินเทอร์เน็ต นั่นไม่ใช่การกลัวเกินเหตุ แต่เป็นการแสดงถึงการรับผิดชอบต่อตัวเองในแบบที่คนรอบคอบเท่านั้น สมุนไพรหลายชนิดเมื่อกินเพียงครั้งเดียวอาจไม่เกิดผลกระทบอะไรชัดเจน แต่ปัญหาที่แท้จริงของคนที่กินยาเบาหวานหรือความดันคือ การกินซ้ำโดยไม่ได้รู้เลยว่า สิ่งนั้นมีฤทธิ์ทางเภสัชที่อาจแทรกแซงการทำงานของยาได้ มีผู้สูงวัยจำนวนมากที่ดื่มน้ำสมุนไพรหรือน้ำชาสมุนไพรทุกวัน บางคนใช้น้ำต้มใบไม้แทนน้ำเปล่า ขณะเดียวกันก็ยังต้องกินยาเมทฟอร์มิน กลิพิไซด์ แอมโลดิพิน หรือยาละลายลิ่มเลือดอยู่ทุกเช้าเย็น เมื่อฤทธิ์ของสมุนไพรเริ่มซ้อนทับกับฤทธิ์ของยา ร่างกายอาจตอบสนองช้าลงหรือเร็วเกินไป จนระบบการควบคุมความดันและน้ำตาลผิดปกติในที่สุด ตัวอย่างที่มีรายงานชัดเจนคือ ชาเฟนุกรีก ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาล แต่หากใช้ร่วมกับยาเบาหวาน อาจเสริมฤทธิ์กันเกินควร จนเกิดภาวะน้ำตาลต่ำทำให้หน้ามืด หัวใจเต้นช้า มือสั่น นอกจากนี้ยังพบว่าการกินสมุนไพรกลุ่มที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เช่น หญ้าหนวดแมว ใบเตย หรือน้ำขิงเข้มข้น หากใช้ต่อเนื่อง อาจเร่งการขับโซเดียมและโพแทสเซียม จนความดันตก และเสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ โดยเฉพาะถ้าใช้ร่วมกับยาความดันบางชนิด เช่น ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์หรือโลซาทัน สิ่งที่น่ากังวลคือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังกินอะไรอยู่ เพราะสมุนไพรเหล่านี้ไม่ได้แสดงสรรพคุณเป็นฉลาก แต่ถูกรวมอยู่ในสูตรรวมที่ต้มจากหลายชนิดผสมกัน บางคนเชื่อในสูตรสมุนไพรจากวัด บางคนใช้สูตรที่บอกต่อในกลุ่มไลน์ผู้สูงวัย โดยไม่เคยตรวจสอบว่าฤทธิ์ของสมุนไพรเหล่านั้นไปตีกับยาหรือไม่ หลายคนที่หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ชัดเจน เพราะรู้ดีว่าความแน่นอนสำคัญกว่าคำบอกต่อ คุณเองก็คงรู้ คนที่ผ่านการดูแลตัวเองมาหลายสิบปี ไม่ควรปล่อยให้ร่างกายต้องเสี่ยง เพียงเพราะเราไม่รู้ชื่อสิ่งที่ดื่ม ยิ่งไปกว่านั้นยังมีกรณีที่รุนแรง เช่น การใช้ชาคาโมไมล์หรือน้ำว่านหางจระเข้ร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ซึ่งพบว่าอาจทำให้เลือดออกในระบบทางเดินอาหาร หรือเลือดออกใต้ผิวหนัง โดยไม่มีอาการเตือนล่วงหน้า อันตรายเหล่านี้เกิดจากการสะสมโดยไม่รู้ตัวมากกว่าการกินครั้งเดียว บางคนเริ่มมีอาการวิงเวียน ง่วงเฉื่อย ขาไม่มีแรง หรือความดันตกช่วงเช้า ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนแก่ ทั้งที่อาจเป็นสัญญาณเตือนจากฤทธิ์สมุนไพรที่ซ้อนกับยาโดยตรง หากคุณเริ่มสังเกตว่าอาการเล็กน้อยบางอย่างเกิดซ้ำๆ โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน นั่นอาจไม่ใช่แค่อายุ แต่คือระบบในร่างกายกำลังถูกกดผิดจุด คุณเป็นคนที่ไม่มองข้ามสัญญาณเล็กๆ อยู่แล้ว และนี่คือจังหวะที่ควรเริ่มเช็คให้แน่ใจ ว่าสิ่งที่กินทุกวันกำลังช่วยหรือกำลังรบกวนร่างกายของคุณกันแน่ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณจริงจังกับการดูแลตัวเองมากกว่าคนทั่วไป และคุณก็คงเห็นแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้จริง จากสิ่งที่เรากินทุกวัน ในช่วงถัดไปเราจะพาคุณออกจากความไม่แน่ใจนี้ ไปสู่คำตอบว่า แล้วคุณควรทำอย่างไร ถ้ากินยาอยู่ และอยากใช้สมุนไพรอย่างปลอดภัย อย่าเพิ่งหยุดดูตรงนี้ เพราะส่วนถัดไปคือสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อรู้แล้วว่าสมุนไพรบางชนิดสามารถแทรกแซงการทำงานของยาได้จริง คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะใช้สมุนไพรอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ถ้ายังต้องกินยาทุกวัน ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ ต้องแจ้งผู้ให้การดูแลสุขภาพเสมอ ว่าคุณกำลังใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรอยู่ ข้อมูลจากเมโยคลินิกระบุว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงอายุใช้สมุนไพรร่วมกับยา แต่มีเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นที่แจ้งแพทย์หรือเภสัชกร การไม่เปิดเผยตรงนี้อาจทำให้ทีมแพทย์ปรับยาโดยไม่รู้ว่ามีปัจจัยแทรกซ้อนอยู่ในร่างกายของคุณแล้ว สิ่งที่ควรทำคือ บันทึกชื่อสมุนไพร น้ำสมุนไพร หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณใช้ประจำ แล้วแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้ง โดยเฉพาะหากคุณใช้ยาในกลุ่มต่อไปนี้ ยาละลายลิ่มเลือด เช่น วาฟาริน แอสไพริน ยาความดัน เช่น แอมโลดิพีน โลซาทัน ยาเบาหวาน เช่น เมทฟอร์มิน กลีพิไซด์ ยาควบคุมจังหวะหัวใจ เช่น ดิจอกซิน โพรพราโนลอล ผู้ที่ดูแลตัวเองจริงจัง มักมีนิสัยที่ไม่ปล่อยให้ความเคยชินมาบดบังความถูกต้อง คุณเองก็คงไม่อยากให้ยาที่ใช้อยู่ กลายเป็นสิ่งที่ร่างกายรับผิดชอบไม่ไหว เพียงเพราะข้อมูลเล็กน้อยไม่ได้ถูกพูดถึง ข้อถัดไปคือ การเว้นระยะห่างระหว่างการกินยาและสมุนไพร หากคุณจำเป็นต้องใช้สมุนไพรบางชนิดร่วม เช่น ดื่มน้ำมะระขี้นก หรือชาขิง ควรเว้นระยะห่างจากยาหลักอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ตัวยากับสารออกฤทธิ์ชนกันขณะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แม้จะไม่สามารถกันปฏิกิริยาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ช่วยลดความรุนแรงและความเสี่ยงได้อย่างมีนัยสำคัญ ในกรณีที่ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ควรเลือกแบรนด์ที่มีการตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอกที่น่าเชื่อถือ เช่น องค์การอาหารและยา ซึ่งจะระบุปริมาณสารสำคัญชัดเจน หลีกเลี่ยงสินค้าที่ไม่มีฉลากไทย หรือไม่มีเลขทะเบียนอย. หากเป็นสมุนไพรแห้งหรือเครื่องดื่มสกัด ควรซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และไม่ควรใช้สูตรผสมที่ไม่มีแหล่งอ้างอิง คุณที่เลือกดูคลิปนี้จนถึงจุดนี้ไม่ได้มาเพราะกลัวสมุนไพร แต่เพราะคุณอยากใช้มันให้ถูก คุณไม่ใช่คนที่ยึดติดกับคำบอกต่อ แต่คุณเลือกสิ่งที่มีข้อมูลชัดเจน สนับสนุนโดยหลักฐาน และไม่ทำให้สุขภาพที่คุณรักษามาทั้งชีวิตต้องเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว สุดท้าย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณกินอยู่ทุกวันมีอะไรแฝงอยู่บ้าง ให้เริ่มจากขั้นตอนง่ายๆ คือทำรายการของกินของดื่มที่คุณใช้บ่อย และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครั้งต่อไปที่คุณไปหาหมอ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้สมุนไพรได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องกังวล และที่สำคัญ คุณยังได้ดูแลตัวเองในแบบที่คุณเชื่อมั่นอยู่แล้ว คือ รอบคอบ รู้จริง และมีวินัย สิ่งที่คุณได้ฟังในคลิปนี้ ไม่ได้ต้องการให้คุณกลัวสมุนไพรหรือปฏิเสธภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ต้องการให้คุณเห็นความจริงที่ถูกมองข้าม ว่าสมุนไพรหลายชนิด เมื่อกินควบกับยาแผนปัจจุบัน อาจเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้ตัวยาไม่ได้ผล หรือร่างกายเกิดผลข้างเคียงโดยไม่รู้ตัว คุณเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และนั่นคือเหตุผลที่คุณยังอยู่กับคลิปนี้จนจบ ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมเสียเวลามาทำความเข้าใจกลไกของยาและสมุนไพร แต่คุณเลือกทำ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งเล็กๆที่ทำสม่ำเสมอ คือรากฐานของสุขภาพระยะยาว เราหวังว่าคุณจะได้แนวทางที่นำไปใช้จริง ทั้งการเว้นระยะห่างของการกิน การแจ้งข้อมูลกับแพทย์ และการสังเกตสัญญาณเล็กๆ ที่ร่างกายบอก อย่าให้ความเคยชินจากอดีตทำให้อนาคตของคุณต้องเสี่ยงโดยไม่จำเป็น และอย่าลืมว่าคนรอบตัวคุณอาจกำลังตกอยู่ในความเข้าใจผิดแบบเดียวกัน ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้สำคัญ ฝากกดแชร์ ถ้าคุณมีคำถามหรือประสบการณ์เกี่ยวกับสมุนไพรคู่กับยา คอมเมนต์ไว้ให้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน กดติดตามช่องสูงวัยใจเกินร้อย เพื่อไม่พลาดสาระที่ออกแบบมาเพื่อคุณ แล้วพบกันในตอนถัดไปครับ